เราอยู่ที่สถานี Higashi-Shinjuku นะครับ เราจะไปโอเอโดะไลน์นะครับ อี ศูนย์ สอง เรากำลังออกจาก ชินจูกุ East Side Square แล้วนะครับอาร์เนียช็อป <coughs> เราก็เดินลงมาครับทางเดียวกับที่เรา ขึ้นนะครับ เราจะเดินทางกลับโรงแรมโดยใช้ โอเอโดะไลน์นะครับ บวกเจ็ดลบหนึ่งนะก็คือไปเจ็ดสถานี ตรงนี้นี่น่าจะเป็น อี ศูนย์ สอง นะครับ มีไปได้สองสถานีเลยสองลายก็คือโอเอโดะแล้วก็ฟุตุโคชินนะฮะ อย่างตอนเรามาเรามาด้วยตัว F ฟุตุโคชินสีน้ำตาลแต่เราจะกลับด้วยตัว E นะครับ สีชมพูสีแดงนะฮะ บันเย็นนี่แหละ <coughs> ก็เลยเห็นว่าเอ๊ะสถานีนี้ เรามานะครับเพิ่งจะมา ก็ถ่าย สามหกศูนย์มาให้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็ ใช้บัตรบัตรเหมาใบที่สองแล้ว ไอ้ยา sorry อ่า โอเอโดะไลน์นะครับไปทางนี้ ตัว E ครับ มีแพลตฟอร์มหนึ่งกับสอง เราจะไป อี ศูนย์ เก้า นะครับเราก็ต้องไปสองครับ อุเอโนะโอคาชิมาจิอันนั้นเลยนะครับ คือ อี ศูนย์ เก้า นะครับมาเออมันเขียนพอดีถ้าเรามาดูจากตรงนี้ นะครับ อี ศูนย์ เก้า อุเอโนะโอคาชิมาจิถูกแล้วนะครับ แต่โอเอโดะไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มมันจะอยู่ด้วยกันนะฮะเนี่ยคนละข้าง ก็ดูดีๆแล้วก็สลับได้บางที่นี่มันคนละคนละอันเลยนะครับ ก็อันนั้นก็ต้องลงให้ถูกแต่ต้น โอเคแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟครับแล้วไปลงที่ อี ศูนย์ เก้า นะครับตรงนั้นเราจะเปลี่ยนไปเป็นฮิบิยะไลน์นะครับแล้วก็กลับโรงแรมซึ่งอันนั้นเราเคย เราเคยถ่ายไปแล้วเนาะดังนั้นก็เดี๋ยวน่าจะเจอกัน นะครับที่สถานีเลย